ขอเจริญสุขสวัสดีครับท่านสาธุชนทุกท่าน ในวันพุธที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สถาน ปฏิบัติธรรมและโรงพยาบาลภูริปาโลครับเมืองพุทธคยานะครับรัฐพิหารประเทศอินเดีย นะครับ <coughs> ก็จะได้อาศัย โอกาสนะครับอันนี้ครับ และก็ อยู่ใน สถานที่นะครับที่มีรูปเปรียบรูปเหมือนครูบาอาจารย์ครับ <coughs> โดย รูปแรกนะครับ องค์แรกเป็นหัวหน้าพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาลสมัย ที่หนึ่งครับสมัยแรกสมเด็จพระธีรยานมุนีครับวงเล็บที ปุณณโกนะครับ ก็ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง จนถึง สองพันห้าร้อยหก นะครับเป็นบูรพาจารย์ พระสงฆ์ไทยนะครับที่มา เป็น เจ้าอาวาสครับวัดไทยพุทธคยา นะครับก็ต่อมานะครับ เป็นรูป เปรียบรูปเหมือนนะครับของหัวหน้าพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาลสมัยที่สองพระสุเมธาธิบดีนะครับหรือวงเล็บบุญเลิศ ทัตตสุทธินะครับตั้งแต่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก จนถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะ แล้วก็ <coughs> รูปเปรียบรูปเหมือน องค์ต่อมานะครับก็คือ หัวหน้าพระธรรมทูตสายอินเดียนะครับสายประเทศอินเดียเนปาลสมัยที่สาม นะพระเทพโพธิวิเทศครับหรือว่าวงเล็บทองยอดภูริปาโลนะครับก็ ในสถานที่นี้นะครับก็เรียกว่า นำฉายาของท่านครับมา ตั้งเป็นชื่อวัดเลยนะครับด้วยความกตัญญูกตเวทีของคณะศิษยานุศิษย์ นะครับก็ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ครับจนถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับท่านก็ได้ดูแล ปกครองวัดไทยพุทธคยา นะครับด้วยความผาสุกเรื่อยมานะก็ได้อาศัยโอกาสนี้นะครับ <coughs> ในการจะได้ สาธยายนะครับ เนื้อความที่เกี่ยวข้องครับ กับหนังสือนะครับสมุดภาพปฐมสมโพธิกถาวรรณคดีพระพุทธศาสนาภาคไทยคัมภีร์แสดงเรื่องราวของพระพุทธเจ้าฉบับเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบเจ็ด พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชพระนิพนธ์ของสมเด็จพระ มหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส ก็เนื่องด้วยณที่นี้ครับมีรูปเปรียบรูปเหมือน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับก็จะได้ <coughs> กล่าวถึงประวัตินะของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสนะที่มา ในหนังสือเล่มนี้ครับที่ กับผมนะอาตมาภาพได้ ใช้อ่านบรรยาย นะตลอดมา ก็จะได้สาธยายครับใน ที่มาในหนังสือปฐมสมโพธิกถาหน้าที่ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ครับว่าด้วยประวัตินะของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส องค์พระนิพนธ์คัมภีร์ปฐมสมโพธิกถา <coughs> สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส เป็นพระราชโอรส พระองค์ที่ ยี่สิบแปด ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชวงเล็บรัชกาลที่หนึ่ง ประสูติแต่ เจ้าจอมารดาจุ้ยณวันเสาร์เดือนอ้ายขึ้นห้าค่ำปีจอจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบสาม ขณะประสูตินั้นรัชกาลที่หนึ่งมีพระชนมายุ ห้าสิบสาม พรรษา ครองราชสมบัติมาแล้ว แปด ปี ทรงมีพระนามเดิมว่าพระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าวาสุกรี ครั้นทรงเจริญพระชันษาได้ สิบสอง ปีวงเล็บบางแห่งว่า สิบเอ็ด ปี ก็ทรงผนวดเป็นสามเณรพร้อมกับกรมหมื่นสุรินทรักษ์ ปีเมื่อปีจอพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบห้า โดยทรงผนวดเป็นหางนาคของกรมพระราชวังหลัง วงเล็บเจ้าฟ้ากรมพระอนุรักษ์เทเวศ ผู้ทรงผนวดเป็นพระภิกษุณวัดศรีสันเพชร วงเล็บ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม แล้วจึงเสด็จไปประทับณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ทรงศึกษาศิลปวิทยาในสำนักสมเด็จพระ พนรัตน์ ภายหลังนะครับวงเล็บภายหลังเขียนว่าสมเด็จพระวรรณรัตน์ แปลว่าป่าแก้วนะซึ่งเป็นอธิบดีสงฆ์วัดพระเชตุพนทรงศึกษาอักษรไทยขอม ภาษาบาลีโบราณคดีตลอดจนวิธีทำเลขยันต์ตามคตินิยมในสมัยนั้น เมื่อราวปีมะแมพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสี่ ทรงผนวดเป็นพระภิกษุ โดยมีสมเด็จพระสังฆราชวงเล็บสุข เป็นพระอุปัชฌาย์ และสมเด็จพระพนรัตน์เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ทรงได้รับฉายาว่า สุวรรณรังสี ประทับจำพรรษาอยู่ณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วงเล็บตลอดนะครับจนตลอดพระชนมายุ พุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ผนวดได้สามพรรษา สมเด็จพระพนรัตน์ถึงแก่มรณภาพ ยังไม่มีการแต่งตั้งอธิบดีสงฆ์รูปใหม่ ปีนั้นพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย วงเล็บรัชกาลที่สอง เสด็จไปพระราชทานผ้าพระกฐิน จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งพระภิกษุ พระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าวาสุกรีเป็นอธิบดีสงฆ์วัดพระเชตุพน และในวันนั้นยังโปรดเกล้าให้ทรงเป็นพระราชาคณะด้วย ราวปีชวดพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเก้า ทรงรับฐานันดรศักดิ์กรมครั้งแรกในรัชกาลที่สอง เป็นเป็นกรมหมื่นนุชิตชิโนรส ศรีสุคตขัตติยวงศ์ ทรงทำหน้าที่เป็นพระอาจารย์ของเจ้านายหลายพระองค์เช่น พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นต้น โดยเฉพาะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ครั้งยังทรงเป็นพระภิกษุนั้น ทรงเคารพเลื่อมใสในพระอาจารย์กรมหมื่นนุชิตชิโนรส ศรีสุคต ขัตติยวงศ์เป็นอย่างยิ่ง ซึ่งพระองค์มีพระชนมายุอ่อนกว่าพระอาจารย์ สิบสี่ ชันษา พุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว วงเล็บรัชกาลที่สาม เสด็จพระราชดำเนินถวายเสนาสนะที่ทรงให้จัดการบูรณปฏิสังขรณ์แล้วเสร็จ มีอธิบดีมีอธิบดีสงฆ์กรมหมื่นนุชิตชิโนรสศรีสุคตขัตติยวงศ์ทรงเป็นองค์ประธาน ขณะนั้นมีภิกษุสามเณรจำพรรษาอยู่ถึงห้าร้อยรูป แบ่งเป็นพระราชาคณะ พระฐานานุกรม พระมหาปริญญาพระอันดับ สี่ร้อยสามสิบ และสามเณร สิบห้า รูป และในการปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนครั้งนี้ รัชกาลที่สามทรงให้สร้างพระตำหนักถวายองค์หนึ่ง ซึ่งอธิบดีสงฆ์กรมหมื่นนุชิตชิโนรส ทรงเข้าพำนักและทรงพระนิพนธ์วรรณคดีสำคัญไว้หลายเรื่อง ดำรงพระอิสริยยศกรมสมเด็จ และมหาสังฆปรินายก วันศุกร์ขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน เก้า ปีกุลจุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงลาสิกขาแล้วเสด็จขึ้นครองราชสมบัติ และทรงสถาปนาพระอาจารย์ของพระองค์ขึ้นเป็นกรมสมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรส ศรีสุคตขัตติยวงศ์ และให้ทรงดำรงตำแหน่งมหาสังฆปรินายก วงเล็บผู้นำสูงสุดแห่งหมู่สงฆ์ ในคราวเดียวกันด้วยแต่ไม่เรียกว่าพระสังฆราช เรียกว่าสมนุษย์มหาสังฆปรินายก ส่วนหนึ่งแห่งคำประกาศสถาปนาในพิธีมหา สมนุตต มาภิเษกมีถ้อยคำสรรเสริญอันเท่ากับการแต่งตั้งให้ทรงเป็นประธานสงฆ์ทั้งปวงว่า พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จถวัลย์ราชสมบัติในกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ประเทศ ที่ประดิษฐานพระบวรพุทธศาสนาประดับด้วยเรือนพระปฏิมาอุโบสถาคารเสนาถ วิจิตรด้วยสุวรรณหิรัญมาศเป็นที่เจริญความเลื่อมใสแห่งมหาชน ส่วนกรมหมื่นนุชิตชิโนรสเล่าก็เป็นพระบรมวงศ์ผู้ใหญ่ในแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์นั้น และได้ทรงผนวดรับธุระฝ่ายพระบวรพุทธศาสนามาช้านาน ทรงมีพระปีชาชาญฉลาดรอบรู้ในยุทธศาสตร์ราชศาสตร์ และได้เป็นครูอาจารย์ครุฐานิยบุคคล แห่งราชสกุลวงศ์มหาชน ควรที่จะเป็นประธานาธิบดี มีอิสริยยศยิ่งกว่าบรรดาคณานิกรสงฆ์ คามวสีอรัญญวสีปัก ใต้ฝ่ายเหนือทั้งปวง จึงมีพระบรมราชโองการ มา พระบัณฑูร สุรสิงหนาถ ดำรัสสั่งให้สถาปนาพระเจ้าบรมบรมวงศ์เธอกรมหมื่นนุชิตชิโนรส เป็นกรมสมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรสศรีสุคตขัตติยวงศ์ เบญจ เอาคัดก่อนนะ เบญจ ปะดลเสวตฉัตร สิริรัตนะ โอ้เอาใหม่เอาใหม่ คัดคัด เบญจ ปดลเสวตฉัตรสิริรัตโนปลักษ มหาสมนุตตมาภิเษก ปรมุกฤษฐสมณศักดิ์ดำรงมหาสงฆปรินายก เสด็จสถิตณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร สิ้นพระชนพุทธศักราช สองพันสาม ร้อยเก้าสิบหก ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ สมเด็จกรมพระปรมานุชิตชิโนรสมีพระชนมายุได้หกสิบเอ็ดพรรษา ทรงพระประชวรหนักครั้งหนึ่ง ซึ่งรัชกาลที่สี่ทรงโปรดให้มีพิธีสะเดาะเคราะห์ถวาย พระอาการก็ดีขึ้น อีกสองปีต่อมาก็ทรงพระประชวรด้วยพระโรคชรา และสิ้นพระชนเมื่อวันศุกร์เดือนอ้ายขึ้นเก้าค่ำปีฉลู จุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า เวลาบ่ายสามโมงตรงกับวันที่เก้าธันวาคมพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก สิริพระชนมายุ หกสิบสาม พรรษากับสี่วัน ดำรงพระอิสริยยศ พระมหาสมณเจ้า วันที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ หลังสิ้นพระชนแล้ว หกสิบแปด ปี พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วงเล็บรัชกาลที่หก ได้ทรงสถาปนาพระอัฐิเป็นสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส เป็นพระมหาสมณเจ้าพระองค์แรกในกรุงรัตนโกสินทร์ พร้อมกับมีพระบรมราชโองการให้สถาปนาเปลี่ยนคำนำหน้า เปลี่ยนคำนำพระนามสมเด็จ พระเจ้า บรมวงศ์เธอกรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์และสมเด็จพระเจ้า บรมวงศ์เธอ กรมพระยาวชิรญาณวโรรส จากสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเป็นสมเด็จพระมหาสมณเจ้าทั้งสองพระองค์ ทรงเป็นบุคคลดีเด่นด้านวัฒนธรรมระดับโลก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ วงเล็บยูเนสโก ได้น้อมถวายพระเกียรติคุณสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสในฐานะปูชนียบุคคลสำคัญผู้มีผลงานดีเด่นด้านวัฒนธรรมระดับโลก ก็จบ ครับชีวประวัติ ประวัติสมเด็จพระ มหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส จบ